ขวัญใจนะ นานเท่าไหร่ก็รอ เป็นอะไรกับเพลงนี้ ชอบเพลงนี้พิเศษ บอกเพราะๆนะ ทุกทีไม่เพราะเหรอ ทุกทีก็เพราะใช่ไหม อ่ะวันนี้สวยไหม สวย ที่คาดผมก็สวย ไม่ต้องชมกันนะ เราญาติกัน เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย ไม่ต้องโบกขยันโบกเหลือเกิน และไม่มีใครทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอแล้ว เนี่ยถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จะต้องหอมแก้มเอาหน้าตลอด เพลงไม่ค่อยแบกเพลงอะไรดี เรือนแพ เรือนแพ สุดท้ายด้วยเหรอได้สุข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  เพี้ยนเลยฮะเรือนแพ สุขจริงอิงกระแส ธารา รื่นละมุมลมพลิ้วมา ลมพฤกษา ดังว่าดนตรี เอาท้ายเหรอเนี่ย ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ เอาเก้าชั้นเหรอ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ไม่ให้แหวนเลยอ่ะขอบคุณนะใส่เพลงใส่นิ้วไหนดีล่ะเนี่ย ไม่ต้องยุ่งกับเขา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวไว้ได้ ครับ นึกว่าจะขอของอาสอนเพชร คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนดี ขอบคุณครับ นะ ขอลิเกลืมหมดแล้วไม่ได้ร้องนาน อยากได้น้องคิมมาด้วย สาวสวนแตงด้วย สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทย์จันกันทางทั่วกรุงเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ ลิเก นะ แม่นิดขอจูบไม่หวาน ขอคุณแม่ที่ใส่หมอนรองคอเหรอ ฮะ พี่จอหลายใจ เดินมาด้วยนะ เดี๋ยวคุณแม่ก่อนอย่าลืม จูบไม่หวาน เดี๋ยวแม่นอนรอแป๊บนึงนะ จูบพี่หวาน หน่อย ที่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ อุ้ยใจ ได้เหมือนคนใจเรา น้องอะไรนะ ไอยู จูบไม่หวานหายไปเลยทีนี้เจอไอยูไป น่ารักหวานกว่าจูบอีก ฝากเพลงของเธอ เรียบเรียงคำร้อง อะไรวะเนี่ย จากลำคลองท้องหน้าป่าลืมไปแล้วเพลงเนี้ย
ร้อง ฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบา
ตัวเองก็ร้องได้ เรียบเรียงคำร้อยฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบา สื่อรักเผา รักแห่งสองเรา ให้ลาลับหา ขอบคุณครับ หนูลูกใครบ้างลูก หนูทำอะไรเนี่ย ขอเพลงอะไร แม่น้อยขอเพลงอะไรจ๊ะ บักคำผานร้องให้ลูกชายใช่ไหม ฮะแป๊บหนึ่งนะ จับมืออ๋อจับมือได้ลูกอ๋อน่ารัก แม่อย่าพูดงี้นะ น่ารักมาก จำพี่นะโตขึ้นจำอย่าลืมพี่ โตขึ้นอย่าลืมพี่ นี่น่ารักมากพูดชื่อพี่อีกทีสิ น่ารัก น่ารักม อ่ะ อาบาคำผาน อะไรนะจ๊ะ ทุเรียนกวนอ๋อได้จ้ะขอบคุณครับเมืองยะลานะได้ครับถ่ายรูปนะ อาบากคำผานให้น้องทิวนะ อ่ะ บากคำผานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำไมแค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักต่อปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดี ละได้แม่สิตั้งใจลองเพลงดีกลบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะ หน้าตาอย่างนี้โดนบังคับมาแง่แง่ น่ารักอ่ะ ให้ไอ้โอเคโอเคครับให้ลิเกสุดท้าย ผมโจรใหญ่ชื่อไรอัน เริ่มเขินแล้ว ออกปล้นนานเลย ทุกบ้านทั่วหน้าใช่ไหม ผมอยู่คนเดียวในป่านึกกลัวพวกมาจีบปล้นนึกไปนึกมาก็ไม่น่า จะกลัวเพราะตัวของตัว ก็เป็นโจร ไม่ชอบใคร เพลงช้าวันนี้นะ โบ ขอบคุณครับ มา อะไรนะจ๊ะ เศรษฐีดินปั้น เพลงวัยรุ่นเลยเนี่ย มารักกับพี่มารักกับพี่แม่เนื้อเย็น พี่จะพาไปนั่งเบนกินลมเล่นนะน้องเอ๋ยหมดเวลาแล้วเนี่ย สุดท้ายนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณครับ มา ติดรอติดรอ
ใช่พี่ชนไหมคะ
ใช่ครับคุณไม่ใช่
น่ารักอ่ะ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เก่ามาก
รู้อายุเลยเหรอเพื่อน
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะคุณแม่ขึ้นมา คุณแม่ของน้องไรอันนะคะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะคะก็ตามมาเชียร์น้องตลอดเลยน่ารักที่สุดนะเดี๋ยวให้คุณแม่ถ่ายรูป
รู้ป่ะ
ติดตามอั้นมาตั้งแต่ ช่วงแรกๆจนถึงตอนนี้ ทุกงานไหมทุกงานที่แม่
งานเลยใช่
ทุกงานที่แม่ว่างนะคะทุกงานที่หม่อมว่าง
ใครที่ติดตามไรอันก็จะหน้าตาสดใสแบบนี้ดูสิ มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความแข็งแรงนะคะเพราะว่าศิลปินคนนี้ เพราะว่าเราหัวเราะบ่อยใช่ไหมแม่ถึงจะเยอะอารมณ์ดี
มอมคะ
มีแต่
มอมอ่ะมอมไปแล้ว มอมเดี๋ยวก่อนไหนๆก็ขึ้นมาบนเวที ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว
อย่าบอกนะว่าจะให้หม่อมเต้นไม่ได้นะคะ
ไม่ค่ะไม่ใช่ มอมคะเอถามนิดนึงหนูสงสัยเองอ่ะตอบให้แบบชื่นใจสักนิดนึงสิว่าวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้ว่างใช่ไหม ตั้งใจมาเจอน้องไรอันเพราะว่าแอบถามหม่อมว่าเราจัด2 วันทำไมรอบที่แล้วพี่เก๋หาหม่อมไม่เจอหม่อมไม่ได้มายังไงคะวันนี้
ครั้งที่แล้วมาไม่ได้เพราะว่าไปรับเสด็จที่ต่างจังหวัด2 วันนะคะ ส่วนวันนี้ ที่จริงก็มีงานต่างๆ แต่ ตั้งใจแล้วว่าจะมาก็มา
อ๋อรัก
แบบนี้เขาเรียกว่าให้ความรักนำพา
รักรัก
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ใช่เอาลูกทั้งสองคนพอ
โอเค โอเคขอบคุณหม่อมด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะ ทุกคนอย่าลืมนะเมื่อกี้ที่น้องอั้นบอกอ่ะว่าแบบไปซื้อของกันด้วย ไม่จะได้เจอกันทุกงานไง เดี๋ยวน้องอั้นลงเวทีนี่คือเราจะมีเวลาแป๊บหนึ่งไหมหรือไม่มีแล้ว
ทำอะไรอะครับ
ไม่เผื่อว่าใครอยากจะมอบมาลัยมาลงมาลัยเดี๋ยวจะมีแม่ที่
อ๋อได้ระหว่างทางได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวข้างทางได้เลยเนาะเดี๋ยวดักรอได้เลย เชิญค่ะอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิดนึงแล้วกันให้ ไรอันได้ฝากอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับแม่ๆที่ตามมาวันนี้
ครับ ได้ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแต่ก่อนกลับซื้อของติดไม้ติดมือกันไปหน่อยนะครับแม่นะ แม่แหลมซื้อแล้วก็ซื้ออีกได้ แม่แหลมซื้อแล้วซื้ออีกนะแม่ ตังค์หมดแล้วแม่เซ็นร้านค้าไว้ก่อนเขาไม่ว่าหรอก
เอา
นะเซ็นบัญชีพี่ดาด้านะ ไม่เกี่ยว
ไม่มีตังค์งั้นพี่ขอยืมตังค์หนูก่อนเลย
ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอเชิญหม่อมขึ้นมาถ่ายรูปกับน้องสักนิดนึงนะคะปรบมือต้อนรับหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะคะ
ค่ะเรียนเชิญบนเวทีค่ะ
เชิญหม่อม ขึ้นมาถ่ายรูป
แฟนคลับก็ตามมาจากเมื่อวานเนาะชลบุรี